สวัสดีนะครับเพื่อนๆ Kai Havertz RTG EP ที่ 52 ในช่วงเทศกาลใหม่ Team of the Season Warm Up วงเล็บว่ายังเป็น Warm Up อยู่นะ เทศกาล TS กำลังจะมานะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆเนี่ย ก็จะคุ้นเคยกับ promo นี้ดีนะครับ กับ promo ที่จะให้รางวัลกับนักเตะที่ทำผลงานดีที่สุดในซีซั่นของแต่ละลีกนะครับ ก็จะมีทุกลีกเลยนะ ในลีกชายนะครับ รวมถึงลีกรองๆลีกผู้หญิงเนี่ยก็จะมีนักเตะการ์ดสีฟ้าลาย TS สวยๆ กินเวลาไปประมาณเดือนเกือบเกือบเดือนครึ่งเลยนะ โดยจะไล่ลีกมาเรื่อยๆ จะเริ่มจากลีกเอิงต่อไปก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นบุนเดสเซเรียอาแล้วก็ปิดที่ลาลิก้า แล้วก็จะมีแบบรวมมิตร Ultimate Team of the Season อีก เป็น promo ที่สนุกแล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะมากๆ เหมาะสมมากๆที่เพื่อนๆจะเริ่มเล่น ID ใหม่ใน promo นี้ ผมก็คิดว่าไม่น่าใช้เวลานาน ไม่น่าจะเกินเดือนหนึ่งก็คงทำทีมทันกับคนที่เล่นมาก่อนหน้านี้แน่นอน โดย promo เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการ warm up EA ก็ยังไม่มีการ์ดพิเศษอะไรมาใหม่นะครับ มันเอาการ์ดเก่าๆเนี่ยมารวมมิตรไปเป็น Best of Campaign ตรงนี้นะครับที่จะเปิดให้ลุ้นกันแล้วก็มี Best of Team of the Week จริงๆ EP เนี้ยสิ่งที่ผมตั้งใจก็คือการเปิดแพ็ค 90 คูณ5 ซีซั่น6 Weekly Play ที่ต้องเล่นตั้ง 5 สัปดาห์ครับ ที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเปิดกันไปแล้วแหละ แต่ตัวผมเองอะผมบอกไว้ใน EP ก่อนว่าผมมาขาดอีก week นึง มันเพิ่งจะมาครบ week ที่ 5 ตอนเมื่อวานเท่านั้นเองนะครับ ที่ promo TS Warm Up อันนี้เข้า ผมก็ไปทำ quest มาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะได้เปิดลุ้นกันซองนั้นอาจจะเปลี่ยนทีมไปตลอดกาลก็ได้ เพราะมันมี R9 ตัว 96 อองรี 95 โรนัลดินโญ่ 94 คือตัวท็อปอย่างเงี้ยนะพวก FUT Birthday Icon ยูฟ่า DreamChasers Icon กาก้าตูราพวกนี้ก็มีด้วยนะ รวมถึง Immortal มีทุกตัวและเรตติ้ง 90 ขึ้นไปหมดเลย ถือว่าเป็นแพ็คที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้นะ ต่อให้เพื่อนๆเติมเงินเป็นหมื่นเนี่ย ใน store ก็ไม่มีแพ็คดีขนาดนี้ขายนะ เพราะว่ามันเป็น 90 คูณ 5 เลยครับเพื่อนๆ วันนี้คือเรื่องราวสำคัญคือตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีแพ็คมาเปิดนิดหน่อย จริงๆผมเปิดเล่นไปบ้างแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูทีมอีกทีจริงๆมีนักเตะใหม่เพิ่มมาคนหนึ่งโอเคนะพร้อมกันแล้วก็ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของ EP นี้กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ โอเค มาดูทีมกันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ นักเตะที่เปลี่ยนไปในทีมของผมเนี่ยก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับยานลุจิบุฟฟอนนะครับผู้รักษาประตูการ์ดไอคอน Immortal ทีม 2 ผมมาเปิดได้จากซองแพ็คที่มันการันตีที่มันเอาการ์ด Immortal ไป trade in ได้มามั้งตัวนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับเพื่อนๆ ก็ได้มาก็ค่อนข้างดีใจเลยเพราะว่าเล่นคาซิยาสมาตั้งกี่ร้อยเกมแล้วถึงเวลาได้เปลี่ยนสักทีเดี๋ยวก็จะมาเล่นแทนนะคาซิยาสไปเลยนะเพราะคาซิยาสนี่เล่นมาตั้ง 560กว่าเกมจริงๆคาซิยาสยังดีอยู่นะ แต่ว่าถ้ามีบุฟฟอนแล้วก็ต้องใช้แหละ แล้วก็ มีอะไรอีกที่สำคัญเหรอ ผมก็มีอย่างเคลลี่สมิธนี่ผมได้มาแต่ก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะ แล้วก็หลังจากผลการแข่งขันอาร์เซนอลกับเรอัลมาดริดตอนนี้อาร์เซนอลก็เข้ารอบรองชนะเลิศแล้วก็หมายความว่ามาติโอเดกาของเราเนี่ยได้อัพเป็น stat 95 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ดูดิ โอ้โห สุดยอด และถ้าเกิดอาร์เซนอลเข้าชิงได้อีกเนี่ยโอเดกาตัวนี้จะได้playstyle ทองอันที่ 3 เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่า stat ยังไม่เพิ่มนะ แต่ถ้าอาร์เซนอลเป็นแชมป์เนี่ยก็จะได้เพิ่มเป็น 96 รวมถึงเบนจามินไวท์ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดอาร์เซนอลเป็นแชมป์ปุ๊บเนี่ย มันจะกระโดดไปเป็น 96 ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม1 overall หรือ 96 overall และก็ได้ skill 5 weak 5 ด้วยนะครับ รวมถึงเบนไวท์ด้วยนะครับ วงเล็บว่าเบนไวท์เรื่องจริงเบนไวท์ก็ได้เพิ่มมานะ ได้เพิ่ม weak foot เป็น 5 ดาวด้วยส่วนโอเดกาตอนนี้กลายเป็น skill 5 weak 5เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม แต่วันนี้มีเปลี่ยนแน่นอน ยังไง 90คูณ5ไม่ต้องได้ตัวอะไรให้ผมสักอย่างหนึ่งไงไม่งั้นก็เอากองกลางตัวรับใหม่มาปีกซ้ายใหม่มาอะไรก็ได้ กองหลังใหม่ขอโหนะแล้วกันนะ ซึ่งซองแพ็คมันก็คือซองตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ week สุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะ นี่คือ week สุดท้ายนะครับ ถ้าใครยังทำ week นี้เสร็จ และยังขาดอีกก็คือไม่ทันแล้วนะครับเพื่อนๆมีแพ็ค Immortal การันตีธรรมดาให้ 1 อันด้วย แล้วก็ในร้านตรงนี้ตอนนี้มันก็ไม่มี quest อะไรมากนะไอ้ quest นี้คือที่ผมเล่น week ที่แล้วเนาะไอ้โหมดครับที่มีน้ำมันอยู่เลเวล 25 week นี้25เนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มี Daily Login แล้วก็อย่าลืมไปทำกันนะ Daily Play ยังไม่มีแต่มี Team of the Season ครับที่อัปเกรดให้ทำเอาการ์ดทองใส่ไป 9 ตัวเนาะแล้วก็ได้กลับมาเป็น 77คูณ5ซึ่งส่วนตัวผมเองอ่ะผมยังไม่ได้รับใน Objective ตรงนี้ แต่ว่าซอง 77คูณ5ผมเปิดเล่นไป 60 กว่ารอบแล้วนะครับขายนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็จะได้เนี่ยจนถึงครั้งที่ 100เนี่ยมี 86คูณ3 85คูณ10อะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้ดองการ์ดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะเปิดให้หมดเลยก็จะลุ้นหาพวกคาวิชารัดฟอร์ดอะไรพวกนั้นไป ยามงยามาก็ว่ากันเนาะแล้วก็ได้อะไรก็ไปทำอองรีด้วย อันนี้สำหรับคนที่ทำถึงแค่ 50 ครั้งนะ ก็ได้ซองแพ็คที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆนอกเหนือจาก 90คูณ5ที่ผมจะเปิดในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นซองที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่พอสมควรเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ Team of the Season เนี่ยเพื่อนๆปั่นจนกว่าการ์ดทอง stat น้อยจะหมดได้เลยนะอันเนี้ยทำให้ครบ 100 ไปเลย ใครจะทำไปเปิดช่วง TS อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ แล้วก็จริงๆที่สำคัญคืออันนี้ ผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนเพราะว่าเผื่อเมื่อวานที่ผมลงคลิปไปแนะนำเทศกาลน่ะ มันยังไม่เข้ามาผมก็เลยไม่ได้แนะนำไปก็คือ Team of the Season Grinding Upgrade อันนี้นะครับ ในการใส่การ์ด Silver ไป 11 ตัว แล้วก็จะได้การ์ดกลับมา 10 ใบเป็นการ์ดทองนะ ซึ่งอันนี้ดีมากๆ มันทำได้วันละ 25 ครั้งคล้ายๆตอน FUT Birthday นั่นแหละ แต่ว่าที่มันสำคัญก็คือมันจะมี SBC Super Daily Silver อันเนี้ยที่มันทำได้วันละกี่ครั้งไม่รู้ใส่ตัว Silver ไปอันนึงแล้วมันได้ Silver กลับมาเยอะมาก แล้วเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปนั่งทำไอ้ Daily Goal ให้มันเสียเวลา Daily Silver Daily Bronze ให้ทำไปนะ แต่ว่าอันที่เป็น Daily Goal อ่ะ ที่มันทำได้วันละ10 ครั้งอันเนี้ยมันต้องมานั่งใส่การ์ดบอล5 silver 5ไงอันนู้นมันก็ loop ง่ายกด silver ล้วน squad builder ไปแล้วก็ได้ตัวทองมาเลยเสร็จปุ๊บก็มาปั่นอันนี้ต่อ แล้วก็วนไปเรื่อยๆยังไงก็ต้องได้การ์ดเพิ่มขึ้นมาตอนแรกการ์ดผมก็แห้งๆนะพอผม loop ไปเรื่อยๆผมก็เริ่มได้การ์ด rate สูงๆเป็นตัวทองมาถึงไม่ใช่ไม่ได้ตัวดีๆนะแต่ว่าก็ได้การ์ดไว้ย่อยอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคเราจะเริ่มเปิดกันเลยนะครับเริ่มจากซ้ายไปขวานะแบบไม่ต้องคิดอะไรด้วย ซึ่งการ์ดมันอ่อนเยอะแล้วมันก็ไม่น่าจะซ่อนหลังเท่าไหร่มั้งน่าจะขึ้นสีมาก็ค่อยลุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ83คูณ5อันนี้ไม่มีขอบด้วยนะใครเอ่ย84หมดเลยต่อไปก็จะเป็น84คูณ4นะครับการ์ดพิเศษใบแรกของผมมาหรือยัง ยังไม่มีนะครับ EP ที่แล้วนี่คือแบบเกลือมากเลยเนาะเล่นโหมดครับนั่นอย่างเหนื่อยเลยอะ แล้วแบบได้ตัวไม่ดีเลยอะวัน EP นี้จะได้ตัวแจ่มๆได้ยังอะเพื่อนๆต้องได้แล้วแหละเนาะวันเนี้ย84คูณ5ก็ยังไม่มีนะครับเหมือนจะไม่มีขอบด้วยเนี่ยจะบอกนะ84คูณ5 84หมดเลยโอ้จริงด้วยทำไมดวงผมถึงดีขนาดนี้ครับเนี่ยโอ้โห84คูณ3ไม่มีอีกแล้วนะครับ84 3ตัวโชว์ไปเลย เอาให้สุดเอาให้สุด85คูณ3 inform เหรอ เฮ้ยจะอยากได้ไหมนะ inform เนี่ยไม่แน่ใจเลยนะครับ ปึ๊บ อู้พี่โด ชู ตอนนี้พี่โดราคาเลยไม่ถึงแสนแล้วอะต่อไปก็จะเป็น83คูณ10นะครับมีอยู่5อันเลยนะไป อันที่1ว้าวการูดเกนว่ะ เอ้ยเอ้ยตัวนี้ดีไม่ใช่หรอ ผมเอานะตัวเนี้ย โอเค เปิดได้สวย นี่เป็น super sub ผมได้นะเนี่ยแม็กกา ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ EA นะครับนี่เป็นไงล่ะตอนนี้ก็เหลือไม่แพงแล้วนะผมน่าว่าน่าจะต่ำกว่าแสนแล้วมั้งตอนนี้ ใช่ ประมาณแสนนึงราคามันหายไปเยอะแต่ไม่ต้องไปมองราคาแล้วก็ได้ครับถ้าจะใช้ก็ใช้ไปนะเพราะว่าการพอมัน re-release มามันมีคนเปิดได้เยอะพอ supply มันล้นตลาดอ่ะมันก็ราคามันก็ลงนะครับ ใช่เอาไปก่อนแล้วกันนะอันที่สองมา สีสันมีสีหน่อยเปิดแต่ทองเดียวไม่ไหวไง อันที่สองไม่มีสีนะครับ แฮร์รี่เคนนะครับอันที่สาม FUT Birthday ได้ลุ้นไหมเนี่ย FUT Birthday ใครวะ อ๋อมันพลิกมันพลิกมันพลิก Birthday มีตัวไหนโหดๆบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวอู้เดียเบ้ ตัวนี้ถือว่าดีอยู่ไหมเนี่ย แบงดีบี้วิ่ง99เลยนะตัวเนี้ยเหลือกี่หมื่น50,000เหรอ <laughs> 40,000 <laughs> เมื่อราคามันลงโหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปย่อยอองลีต่อได้เลย rate สูงดี <laughs> โอเคโอเคขอบคุณนะไม่ทองผมก็ดีใจแล้วอ่ะเอามาอีกอันนี้ทองเลยทีนี้เอ้ย ซาลิบานะครับซาลิบาอยากได้การ์ดยามาวอ่ะยามินยามาวได้ไหมเย่อยากเล่นยามาวจังเลย ไม่ได้นะครับอันสุดท้ายก็เหมือนว่าอันนี้จะไม่มี ขอบเลยนั่นนะอันนี้น่าจะ rate ต่ำอยู่โอ้จริงด้วยนะครับอ่ะถึงแล้วนะซองที่เรารอคอยกันทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆใน stream ต้องช่วยกันส่งกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วแหละเพราะว่า มันเป็นซองเดียวที่สำคัญมากๆเลยนะ90คูณ5 FUT Birthday UFA DREAMCHASERS UFA DREAMCHASERS Hero Icon แล้วก็ FUT Birthday Icon ก็มี FUT Birthday Hero ก็มีแล้วก็ไหนจะเป็นImmortal นะครับแล้วก็ Immortal Hero ด้วยนะ5ตัวนะครับจริงๆเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน Immortal Guarantee อันนี้จากวีที่5นะครับ ใครเอ่ย โอ้โห โอ้โห มอสเซอร์วอยลุยครับเพื่อนๆ Let's go EP 52 Immortal นี่มันฮีโร่นี่ไม่เอา ฮีโร่ไม่เอา เหนื่อยฮีโร่เหนื่อย ฮีโร่จะไปลุ้นใครอ่ะ เฮ้ยเพื่อนไม่ โอ้โห เจ๊บอมนี่ดีสุดแล้วเหรอ ปวดหัวนะเจ๊บอมอ่ะเจ๊บอมกับนิโก้อ่ะไม่ มันฮีโร่มันไม่ได้ลุ้นนะผมอยากได้เอาไอคอนไอคอนมันยังดูดีกว่าไงลุ้นข้างหลังได้อีกมา ข้างหลัง ไม่ดีเลยอันนี้น่าจะห่วยที่สุดที่เกิดมีโอกาสจะได้เลยไหมเนี่ยขนาดโรท่าแมทธิวยังได้ตัว baby เลยอ่ะทุกคนจบการนะเนี่ยจบเลยจบเลยอย่างนี้ เฮ้ยปิดเลยได้ไหม EP 52เนี่ยไม่มีอารมณ์เล่นต่อหรอกอย่างเงี้ย นี่มันก็ห่วยไปไหมขนาดเอาเป็นว่าเอาไปการ์ดไปย่อยยังรู้สึกได้น้อยเลยอ่ะผมอุตส่าห์เฝ้ารอแพ็คนี้มาตั้งนานเฮ้ย อ่ะมา loop การ์ดต่อนิดนึงนะทำแคมเปญ mix สักหน่อย1 2 3อู้ โอ้โหมันจะมีเซสโก้ เอมิลิกลาป๊อก โอ้โหดีจริงๆเอาเซสโก้แล้วกันนะต่อไป ก็ไม่มีอะไรแล้วผมไม่ได้ทำพวกด็อกบาร์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะก็เดี๋ยวจะข้ามไปเอาองรีเลยนะอ่ะได้แล้วครับเพื่อนๆอันที่2นะผมส่งอิลิกกาเซียตัวนี้ไปด้วยนะแล้วก็มีแม็กอลิสเตอร์โอลิเซ่ เคลลี่สมิธตัวสัตว์90 นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ และตอนนี้เกมก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะ ถึงเวลามาทำแพ็ค 83คูณ10 เปิดกันต่อรวมถึง Daily Login แล้วก็แพ็ค loop ประจำวันนะครับ วันนี้มีซามูเอลเอโต้ตัว Future Star Icon มาให้ทำด้วยนะ แต่ใช้ 13 squad เลย ผมว่าอันนี้ไม่น่าทำนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำก็มาทำเป็นพวกด็อกบาอองรีอูเซน่าจะเป็น move ที่ดีกว่า แล้วก็ 83คูณ10รีมาเดี๋ยวเราเปิดเอ็น4อัน ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่มาก็จะเป็นแพ็คนี้เลยนะครับ100 Player Upgrade รีมาอีกรอบหนึ่งวันนี้เปิดแน่ แล้วก็ 82คูณ10 Epic Upgrade อันนี้ใช้ squad น้อยด้วยนะ ไม่ต้องใช้ตัว Inform ด้วยจะได้ออกมาเป็นแพ็ค 82คูณ20 และทุกตัวที่เพื่อนๆได้จะมาจาก 5 ลีกใหญ่ของยุโรปนะครับ อังกฤษฝรั่งเศส อิตาลี เยอรมัน สเปน EFIC ก็คือย่อมาจากชื่อประเทศตรงนั้นนั่นเองนะครับ ก็วันนี้อาจจะไม่ได้เล่นอะไรนะ นอกเสียจากว่าจะได้ตัวดีๆหน่อยอะแต่คือเอาจริงก็ลุ้นเหนื่อยแล้วครับณเวลานี้นะ เพราะว่าถึงเป็นตัว on pack มันก็ไม่ใช่แบบตัวเดือดๆเหมือนในซองแพ็คเมื่อกี้ที่เราทำกันแล้วไงเพื่อนๆ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าได้อองลีออกมาผมอาจจะอยากเล่นสักหน่อยก็ได้ ถ้าอองลีเสร็จนะ เริ่มเลยครับเพื่อนๆ จาก 83คูณ10 นะของวันใหม่ นะครับ เปิดออกมาเป็นทองอีกแล้ว แล้วอันนี้เหมือนจะไม่มีขอบด้วย อย่างนี้คือแย่มากเลยนะ inform สักใบก็ไม่ให้เหรอ จะเอากับผมไปถึงไหนเนี่ย จะให้เลิกเล่นกันให้ได้แล้วใช่ไหมฮะ จะให้เลิกกันให้ได้เลยใช่ไหมฮะเย้ มานะเพื่อน inform ก็ยังดีวะ นี่แม็กอลิสเตอร์เหรอ เอ๊แม็กอลิสเตอร์กลับมาหาผมอีกแล้วนะครับ หลังจากย่อยตัวเก่าไปกลับมาอีกแล้วเอ้ยรักกันจริงนี่หว่า อันที่3นะครับ ไม่มีขอบอีกแล้วนะครับอันนี้ โอ้ my god 83คูณ10 อีกหนึ่งอัน Come on อันนี้จะมีตัวดีๆได้หรือยัง เหมือนว่าจะไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเอากับผมไปถึงไหนสิ EA พอแล้วเพื่อน 82คูณ10 EFIC Player Pack ที่ผมบอกว่ามี 5 ลีกใหญ่นะครับ มาดูกัน ก็ยังเป็นสีทองอีก แต่มีขอบนะ โอ้ไม่ ทองม้วนมาเลยอะ โอเค ต่อไปก็ 100 Player Pack อะไปโอเคครับเพื่อนๆ และซองนี้จะเป็นซองสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะ เดี๋ยวได้การ์ดยังไง เดี๋ยวเอาไปทยอยใส่อองลีต่อ ดูเหมือนจะไม่พอนะ จากการที่เราเปิดไปเมื่อกี้แล้วมันทองล้วนมาหลายอันนะผมค่อนข้างขาดทุนเลยนะครับ ก็ไม่ได้การ์ด rate สูงๆไปทำอองรีต่อเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่ได้อะไรดีๆเนี่ยผมก็คงจะจบ EP นี้เท่านี้นะ ก็ถือว่าได้มาเปิดแพ็คเป็นที่เรียบร้อยเนาะ90คูณ5ที่ตั้งใจเอาไว้ แล้วก็การตามล่าหาการ์ดใน Team of the Season Warm Up ก็ได้แต่ Alexis McAllister มา 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีดีๆทำให้ผมอยากเล่น EP นี้ต่อหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ Let's go 100 Player Pack มึงก็ยังเป็นสีทองอีก โอเค ปิดได้แล้ว EP นี้อย่างสบายใจนะครับเดี๋ยวไปดูว่าข้างในจะมีอะไรซ่อนไหมผมว่าไม่น่ามีหรอกครับ promo นี้มันน่าจะออกข้างหน้ามากกว่า เอาสุดจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่มีเลยครับเพื่อนๆจบลงได้เลยนะส่วนทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการมา catch up อัปเดตกันหน่อยเนาะเผื่อเพื่อนคนไหนที่เป็นสายดูย้อนหลังก็อยากรู้ว่าทีมผม RTG เนี่ยไปถึงไหนแล้วตอนนี้ก็จะเป็นคิวประมาณนี้นะครับอองลีนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะแต่อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้การ์ดที่เราทำไว้เนี่ยก็เหลือแค่2 squad เท่านั้นเองแต่ว่าการ์ดย่อยผมมันเหลือแค่ประมาณนี้แล้วไงมันโดนเป็นตัวอาร์เซนอลหมดแล้วผมยังไม่สามารถ unlock ออกมาใน EP นี้ได้นะครับยังไงเพื่อนๆก็ไปลองกันดูได้นะถึงแม้ผมจะเปิดได้ตัวไม่ดีอ่ะก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆมาเปิดแล้วจะเกลือเหมือนผมนะทุกคนอาจจะได้ตัวดีกว่านี้ก็ได้ผมเชียร์ให้เปิดนะเพราะว่ากว่าจะถึงวันศุกร์มันก็อีกตั้ง 5-6 วันนะครับเพื่อนๆเฉาตายเลยถ้ามานั่งดองการ์ดไว้เปิดไปเถอะมีเพื่อนๆบางคนเนี่ยมาบอกใน stream เหมือนกันว่าได้รัดฟอร์ดมาอย่างเงี้ยคือตัวมันก็หลายล้านนะเพื่อนๆแล้วก็เก่งมากๆโดยเฉพาะถ้าใครเพิ่งเล่นอย่างทีมยังไม่ตึงมากกับผมก็ยังเชียร์ให้เปิดนะครับเพราะว่าหลายตัวอย่างเพราะว่าผมสมมติว่าผมได้แม็กเก้าผมเล่นวันแรกๆอย่างเงี้ยผมก็ happy นะพูดถึงนะครับหรือว่าจะหาการ์ดไปแลกนักเตะใน SBC ด็อกบาร์มาใหม่พวกนี้ก็ไปจัดเล่นกันได้เลยนะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะแล้วก็เดี๋ยว EP หน้า EP 53 เป็นเลขของเจ้าหนูน้องอีธานเอ็นวานเนรี่ด้วยนะจริงๆอีธาน on pack อยู่นะผมก็อยากได้นะถ้าจะได้มีตัวนี้ติดไว้ก็ดีเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการ์ดที่ไม่ได้อัพแล้วก็ตามนะครับเพื่อนๆก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันทีใน EP หน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ